ก็สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ขายสกุชี่คลิปที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง แล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ มีของเป็นพูนิมารูแล้วก็คิมมี่แคนดี้เข้ามานะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ at SANTAFE Shop นะคะ แล้วก็สำหรับล็อตนี้เนี่ย เรามีทั้งเอ่อสกุชี่เซตนะคะ แล้วก็จะมีเป็นของที่รับผ่อนด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูของที่รับผ่อนกันเลยนะคะสำหรับของที่รับผ่อนเนี่ยก็จะมีเป็นโควต้าตามนี้นะคะ ก็มีเป็นนก นก เป็น Pirate Bird นะคะ ของพูนิมารุทำร่วมกับ Creamy Candy ก็จะมีเป็นสีฟ้าสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีชมพูนะคะ อันนี้ สี่ร้อยสี่สิบ บาท รับผ่อน เจ็ด วันนะคะ ถ้าเกิน เจ็ด วันแล้วเนี่ย ขออนุญาตยึดเงินนะ ก็ขอน้องๆที่มีวินัยในการผ่อนนะ ผ่อนทั้งหมดให้เวลาผ่อนเนี่ย เจ็ด วันนะคะ ก็สำหรับคนที่ไม่มีกำลังที่จะซื้อทีเดียวเนาะ ก็ผ่อนไปให้เวลา เจ็ด วันนะคะ ก็จะมีเป็นนก Pirate Bird แล้วก็เอ่อจะมีเป็นนี่เลย Yummy Yummy Bear Pirate นะคะ เป็นโจรสลัดของ Yummy Bear นะคะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นี่ ส่วนอันนี้ สี่ร้อยยี่สิบ บาท มีสองชิ้นนะ เอ้ย มีสองสี ก็จะมีเป็นสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ จะเป็น Yummy Bear Princess Donut นะคะ กลิ่นหอมมาก นี่ ก็เฉพาะแค่นี้เท่านั้นนะคะ ที่รับผ่อนนะ รับผ่อน เจ็ด วันนะคะ ถ้าเกินกว่านั้นนะคะ เกิน เจ็ด วันเราขออนุญาตยึดเงินนะ ก็ถ้าสำหรับน้องๆคนไหนหรือหรือลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามกันก่อนได้นะ เดี๋ยวเราจะส่งไว้พวกกติกาการผ่อนไว้ให้นะคะ ว่าผ่อนยังไงอะไรยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะรับพวกของ Creamy Candy ไปขายนะคะ แล้วเราก็มีราคาส่งให้นะ เฉพาะของ Creamy Candy เท่านั้นนะคะ ก็จะมีโดนัท Yummy Bear แล้วก็เป็นพวกนก Pirate Bird นะคะ ก็ซื้อเนี่ยคะกันหรือว่าซื้อ สาม ชิ้นขึ้นไปจะคะกันก็ได้หรือว่าแบบเดียวกันก็ได้เดี๋ยวเราจะให้ราคาส่งไปนะคะ ก็ทักไลน์มาสอบถามกันก่อนนะ เฉพาะที่เป็น Creamy Candy เท่านั้นนะคะ Creamy Candy กับพูนิมารุที่เป็นแบบ Pirate Bird เนาะนี่ทักไลน์มาสอบถามกันก่อนได้นะคะสำหรับราคาส่งนะคะ ต้องซื้อ สาม ชิ้นขึ้นไปจะคะแบบก็ได้หรือแบบเดียวกันก็ได้ก็สำหรับล็อตนี้นะคะ เรามีเป็นเซตสกุชี่มาให้ด้วยนะ ราคาเซตละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ข้างในเซตเนี่ยจะมีสกุชี่ทั้งหมด หก ชิ้นรวมแพ็กเกจนะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจเห็นไหมมีแพ็กเกจให้ครบนะคะ ให้ครบทั้ง หก ชิ้นเลย ก็ข้างในเนี่ยเขาก็จะคละๆกันไปนะคะ ก็จะได้เป็นสกุชี่มินิไปคุ้มมากนะคะ ได้ไปทั้งหมด หก ชิ้นในราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ นี่แพ็คเป็นอย่างนี้เลย ได้แพ็กเกจด้วยนะคะ คุ้มมาก สกุชี่พร้อมแพ็กเกจเลย อันนี้นะคะจะเป็นนางฟ้าของ Toy Box Shop นะ นี่เป็นของปล่อยนะคะ คือเราไปเจอมาในห้องนะ อันนี้นะคะปล่อยในราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ นี่ก็จะมีเป็นรอยแตกนิดนึงนะ จะเป็นรอยแตกนะคะ ห้าสิบบาทเท่านั้น แพ็กเกจก็จะยับยับหน่อยนะคะ คือเราไปเจอมาในห้อง นี่คือไม่ได้เล่นแล้วก็เลยเอามาปล่อยกันแล้วกัน นี่นะคะ ห้าสิบบาทเท่านั้นเป็นของพี่เฟย์ Toy Box Shop นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย จะเป็น Yummy Bear นะคะ อันนี้จะเป็น Yummy Bear Pirate นะ จะเป็นโจรสลัดนะคะ โจรสลัดหมี เป็นของ Creamy Candy นะคะ นี่ข้างหลังเขาก็จะเป็นแบบแผนที่นะคะ Pirate Map แผนที่ของกัปตัน เอ้ย ของโจรสลัด อันนี้คือน่ารักมากเลยนะ กลิ่นหอมด้วย แล้วเขาก็จะมีเป็น ball chain พร้อม acrylic tag มาให้นะคะ ตามคลิปที่เรารีวิวเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปไว้นะคะ ข้างหน้านะ นี่นะคะ น่ารักมาก ขนาดประมาณนี้เลย ก็ตามคลิปที่รีวิวเลยนะคะ อันนี้นะ ราคาชิ้นละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นโดนัทนะคะ นี้ราคาชิ้นละ สี่ร้อยยี่สิบ บาท เป็นโดนัท Creamy Candy มีสองสีนะคะ เป็นกลิ่นผลไม้เลยนะ กลิ่นเขาหอมมากนะคะ ก็จะมีเป็นสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะคะ นี่จะเป็น Yummy Bear Princess Donut นะคะ นี่นุ่ม slow นะ กลิ่นหอมมาก ก็ตามคลิปเลยที่ขึ้นมานะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มกับราคามาก เป็นของแท้ด้วยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนกนะคะ ราคาชิ้นละ สี่ร้อยสี่สิบ บาท ตัวนี้เนี่ยก็จะมาคู่กับนี่เลย โจรสลัดนะคะ โจรสลัดก็ต้องมีนกเนาะ นี่นะคะ โจรสลัดก็ต้องมาคู่กับนกนะ ก็จะเป็นนกที่อยู่ในกรงนะคะ แพ็กเกจเขาก็จะเป็นกรงนะ กรงนก นี่นะคะ แต่นี้เนี่ยจะเป็นของพูนิมารุนะคะ เป็นพูนิมารุทำร่วมกับ Creamy Candy นะ มีหลายสีนะคะ จะมีเป็นนกสีชมพู แล้วก็แต่ละหน้าเขาก็จะต่างกันด้วยนะ นี่จะเป็นแบบสีชมพู สีเขียว สีฟ้านะคะ แล้วก็สีเหลืองจะเป็นหน้ากดๆหน่อย ที่สำคัญนะคะ ทุกกลิ่น กลิ่นหอมมาก และกลิ่นไม่เหมือนกันด้วยนะ แต่ละสีเนี่ยกลิ่นก็จะต่างกันไปนะคะ แต่ว่าหอมทุกสีเลย อันนี้นะคะจะไม่มีเป็น acrylic tag จะจะเป็นแบบ ball chain เป็นสีๆมาให้นะคะ สี่ร้อยสี่สิบบาทค่ะ ต่อไปค่ะนี้จะเป็น Lucky Bag ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะมีสองสีก็จะมีเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นเขาออกอย่างสีน้ำตาลเนาะ ก็มีสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีแดง นี่นุ่ม slow นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็นรูปดอลลาร์ด้วยนะคะ เป็นค่าเงินดอลลาร์อยู่ตรงนี้ นี่ นุ่ม slow นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นมีสองสีนะคะ สีแดงแล้วก็เป็นสีน้ำตาล อันนี้นะคะเป็นของ แอล อี ดี ของแท้นะ เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจเขานะคะ ต่อไปนี้เป็นของ Creamy Candy นะคะ จะเป็น Creamy Candy Super Mini Sweet Collection นะคะนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปรีวิวขึ้นมานะคะ เป็นวิดีโอรีวิวนะ insert รีวิวมานะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมีสองแบบ จะมีเป็นแบบคัพเค้ก แล้วก็เป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์นะคะ จริงๆเนี่ยเขามีแบบตามนี้นะ แต่ในร้านนะคะมีสองแบบแรกเท่านั้นนะ ก็ สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นคัพเค้กคิตตี้นะคะ ตอนนี้เหลือสองสีนี้นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็น tag นี่ให้ดู tag นะคะ มาพร้อมกับปักกี้นะ นี่ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปจะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ นี่จะเป็น tag ปักกี้จะเป็นแบบสีชมพู ball chain ชมพูนะคะ เป็นของปี สองพันสิบหก ซาริโอนะคะ เนื้อโดนัทจะเป็นสีชมพูนะคะ ครีมด้านหน้าจะเป็นสีขาว นุ่ม slow นะ แบบปี สองพันสิบหก เนี่ยเขาจะ slow กว่าปีก่อนๆนะคะ ปี สองพันสิบห้า ที่เป็นแบบสีส้มสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นแข็งๆนะคะ อันนี้ สองร้อย บาทเท่านั้นนะ ต่อไปค่ะจะเป็นซาลาเปาของคิบุนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ จะมีสีชมพูสีเดียวนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ของคิบุนะคะ นี่ อันนี้นะคะจะเป็นขนาดสกูชี่นะคะ นุ่ม slow นะ เป็นแบบสีชมพู ball chain เป็นสีเงินนะคะ นี่ด้านหลังก็มีลายเส้นด้วยเป็นลายเส้นคิบุนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น Happy Birthday Cake นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็มีสองสี นี่นะคะ สองสีนี้ สีฟ้ากับสีช็อกโกแลตนะคะ นี่เลย มีลายเส้นด้านล่างนะคะ ลายเส้นแวมโป้นะ นุ่ม slow ชิ้นใหญ่นะคะ ก็จะมีเป็นตรงนี้ด้วยปั๊มว่าแบบ Happy Birthday Cake นะคะ คือน่ารักมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วย อันนี้จะเป็นแพ็กเกจของเขานะคะ แพ็กเกจก็ดูดีมาก นี่ เวลาเปิดก็เปิดอย่างนี้เลย ดึงขึ้นตรงนี้นะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมาก เพราะว่าได้สกุชชี่แบบชิ้นใหญ่แล้วก็แพ็กเกจดูดีด้วยนะ ไม่ใช่แพ็กเกจกระดาษด้วยในราคานี้ไม่ถึง สองร้อย นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลย เป็นไอศครีมปลานะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้แพ็กเกจของเขาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ เป็นของแวมเปิลนะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท คือถูกมากนะคะ แพ็กเกจดูดีเป็นกล่องไม่กองแกงนะ แล้วก็สำหรับตัวสกูชี่เนี่ยมีสองสีนะคะ เดี๋ยวไปดูสีแรกกันเลย อ่ะสำหรับตัวสกูชี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นปลาแล้วก็จะมีไอติมยัดอยู่นะคะ โอ้โห พูดซะน่ากลัวเลยไอติมยัด คือเป็นไอศครีมสองสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปแรกจะเป็นแบบสีฟ้า แล้วก็อีกสกู๊ปหนึ่งจะเป็นแบบสีชมพูนะคะ นี่หอมมาก ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเอง คือคุ้ม คุ้มของคุ้มของคุ้ม ส่วนอีกสีหนึ่งค่ะ จะเป็นโทนชมพูนะ อันนี้จะเป็นโทนเหลือง ก็จะ เอ่อ ตรงปากนะคะ จะไม่ได้เป็นไอศกรีม แต่จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่ นุ่ม slow มีสองแบบนะคะ กลิ่นหอมด้วย เนื้องานก็ดีนะคะ นี่ นี่นะคะ เป็นของแวมเปิลของแท้นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ นี้จะเป็นแอปเปิลของ เอ แอล อี ดี ชิ้นใหญ่จัมโบ้มากนะคะ เป็นของ เอ แอล อี ดี เป็นสีกาแล็กซี่นะคะ อันนี้แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยสีแดงนะคะ ยังคงความแพ็กเกจแดงเหมือนเดิม ไม่ว่าแม้ว่าเวลาจะผ่านมาสองปีแล้วนะคะ ก็ยังทำแพ็กเกจสีแดง แพ็กเกจแบบ original เลย ก็จะเขียนว่าลิงโกะกับแอปเปิลนะคะ ซึ่งลิงโกะก็แปลว่าแอปเปิลนั่นเอง นี่นี้ราคาชิ้นละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลูกใหญ่เป้งเลย แล้วเขาก็จะมีเป็นลายเส้นด้วย นี่นุ่ม slow ด้วย เป็นเนื้อมุกนะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะนี้เป็นของ Popular นะคะ จะเป็นม้าน้ำนั่นเอง นี่ เป็น Chubby Seahorse นะคะ นี่ เป็นของแบรนด์ Popular นะคะ พื้นหลังเขาก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสีโฮโลแกรมนะคะสำหรับตัวม้าน้ำเนี่ยมีทั้งหมดสามสีนะคะ ก็จะมีเป็นสีม่วง สีนี่เลยสีรุ้งพาสเทลนะคะ แล้วก็เป็นแบบโทนสีฟ้าสีกาแล็กซี่ประมาณนี้นะ นี่มีสามสีนี้เลย เขาจะมีเป็นแบบกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็นุ่ม slow ด้วย แล้วก็มีลายเส้นนะ แต่ในกล้องอาจจะแบบมองเห็นไม่ชัดนะคะ นี่นะ ตรงนี้นะคะ นุ่ม slow นะ อันนี้ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเป็นของแท้ด้วยนะคะ ได้ของแท้ในราคาแบบถูกมากไม่ถึง สองร้อย บาท ไม่ถึงสอง ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เนื้องานดีน่ารักด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะจะเป็น mini puppy นะคะ เป็นน้องหมานะ ก็จะมีเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นสีช็อกโกแลตนะคะ มีกลิ่นหอมนะ เป็นของ Popular ค่ะ น่ารักนะ นุ่ม slow ด้วย อันนี้เป็นของแท้เลยนะคะ ของ Popular จะเป็นด้านหลังนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เป็นของ แวมเปิล นะคะ ก็คือ Jumbo Alpaca สี rainbow นั่นเอง เป็นสี rainbow อ่อนๆ พาเทลนะคะ นี่ นุ่ม slow นะ ชิ้นสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ใครเร็วใครได้นะอันนี้ ต่อไปนะคะ ทางตะกร้านี้นะ จะเป็นของที่มี defect มาจากโรงงานนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูทีละชิ้นเลย อันนี้นะคะจะเป็นน้องหมานะ เป็น mini puppy นะคะ คือเขาไม่คืนรูป นี่เขาไม่คืนรูปนะคะ ก็มีสองสีนะ อันนี้ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็มีสีชมพูด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นรอยไม่คืนรูปนะคะ แพ็กเกจใหม่มาก เป็นของใหม่มือหนึ่งนะคะ แต่แค่เขามี defect มาจากโรงงานนะ อันนี้ เจ็ดสิบ บาท แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นแพนเค้กลีลาคุมะนะ อันนี้ แปดสิบ บาทนะคะ ชิ้นนี้ แปดสิบ บาทนะคะ แต่ว่าชิ้นนี้เนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะ แต่ว่าแค่แบบแพ็กเกจยับนิดหน่อยนะ อันนี้คือแค่ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือง่ายๆคือเป็นสกุชชี่มือหนึ่งเนี่ยแหละ แต่แค่แบบแพ็กเกจมันยับนี่เอง แปดสิบ บาทนะคะ ชิ้นนี้ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นคัพเค้กสกุชชี่ฟันนะคะ อันนี้เนี่ยแพ็กเกจติดไม่ได้นะ แพ็กเกจเขาติดไม่ได้นะคะ แต่ตัวสกุชชี่ยังเหมือนเดิม แล้วก็กลิ่นหอมมาก นี่นะ เขามี tag นะคะ tag แบบนี้ ball chain แบบสีชมพูนะคะ อันนี้ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะ เป็นของสกุชชี่ฟันนะคะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละ หกสิบห้า บาทนะคะ อันนี้แพ็กเกจยับอย่างเดียว สกุชชี่ไม่มีตำหนินะคะ ข้างใน แพ็กเกจยับอย่างเดียวนะ ก็จะเป็นยำโรนะคะ นี่ แพ็กเกจยับอย่างเดียว หกสิบห้า บาทนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นขนมปังปอนนะ หกสิบห้า บาทเหมือนกัน นี้เฉพาะแพ็กเกจยับเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาแค่แบบแพ็กเกจยับอย่างเดียวเลย นุ่ม slow นะคะ มี ball chain ให้ด้วย หกสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นนี่เลย เป็นจรวดหรือยานอวกาศนะคะ ของ Popular นี้ราคาชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ เหมือนกันเลย แพ็กเกจยับนะ ตัวสกุชชี่ยังหอมนุ่ม slow นะคะ นี่แพ็กเกจเขาจะยับยับแบบนี้นะ สำหรับคนไม่คิดมากซื้อสะสมนะคะ ก็แนะนำเลยอย่างนี้ ไม่แคร์ ไม่แบบไม่ซีเรียสเรื่องแพ็กเกจมากนะคะ ก็แนะนำนะ ราคาถูกด้วย นี่ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ใครสนใจชิ้นไหนนะคะ ให้แคปภาพมาที่ไลน์นะคะ ให้สิทธิ์คนโอนก่อนเท่านั้นนะนี่น้องหมาก็ยังมีอีกนะนี่น้องหมามีประมาณสี่ชิ้นนะคะสีช็อกโกแลตสองแล้วก็สีชมพูหนึ่งสำหรับล็อตนี้นะคะเรามีกล่องสุ่มราคาหนึ่งร้อยบาทมาด้วยนะคะ ก็คร่าวๆในกล่องก็จะประมาณนี้นะได้ของคุ้มราคาแน่นอนนะคะก็คือในแต่ละกล่องเนี่ยทุกคนจะได้ของไปคุ้มราคานะคะไม่มีได้ราคาไม่มีได้กล่องที่แบบต่ำกว่าราคาที่ซื้อแน่นอนนะคะอย่างเช่นอันนี้ซาลาเปานะคะก็ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทแล้วนะหรือว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวม้าน้ำก็จะได้เป็นนี่ไปด้วยพวงกุญแจนะคะหรือว่าอันนี้จะเป็น Happy Birthday Cake ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้แบบในกล่องจะได้สกุชชี่อะไรไปนะคะแต่ว่าได้ไปคุ้มราคาแน่นอนก็เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่จะซื้อกล่องสุ่มนะคะให้สิทธิ์คนโอนก่อนเลือกเบอร์เท่านั้นนะคะก็ ถ้าสั่งสองกล่องขึ้นไปลงทะเบียนบวกเพิ่มกล่องละห้าบาท อี เอ็ม เอส บวกเพิ่มกล่องละสิบบาทนะคะให้สิทธิ์คนโอนก่อนนะต้องโอนเงินมาก่อนเราถึงจะส่งเบอร์ให้เลือกนะคะนี่ โอเควันนี้กลับมาดูในส่วนของน้ำหอมนะคะสำหรับน้ำหอมของทางร้านเรานะคะมีทั้งหมดสามไซส์นะคะไซส์แรกนะคะอันนี้จะเป็นอันนี้นะคะจะเป็นขนาด สองมิลลิลิตร เป็นขนาด tester นะคะราคาอันละยี่สิบบาทนะคะแล้วก็เรามีแบบเซตด้วยนะคะจะเป็นเซตน้ำหอมไซส์ tester หรือว่าเป็นขนาดนี้ สองมิลลิลิตร นะคะได้ไปทั้งหมดหกกลิ่นนี้นะคะก็จะเป็นเซตน้ำหอมนะคะได้ไปทั้งหมดหกกลิ่นนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะอันนี้สำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อแบบกลิ่นไหนดีนะคะก็ลองซื้อขนาด tester ทดลองนะคะทั้งหกกลิ่นเนี่ยไปลองดูก่อนนะแล้วก็ชอบกลิ่นไหนก็ค่อยกลับมาซื้อเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะเสียงนกคุยกันดังมากๆ นี่นะคะก็ประมาณนี้นะอันนี้จะเป็นแบบ tester นะคะราคาหนึ่งร้อยบาทส่วนขนาดน้ำหอมนะคะอันนี้จะเป็นขนาด ห้ามิลลิลิตร นะคะราคาห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นขนาด สิบมิลลิลิตร ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นอยู่นะคะนี่นะคะอันนี้จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับขนาด ห้ามิลลิลิตร นะคะก็คือซื้อน้ำหอมขนาด ห้ามิลลิลิตร กลิ่นไหนก็ได้นะคะแถมฟรีเลย tester ขนาด สองมิลลิลิตร หนึ่งขวดนะคะเลือกกลิ่นเองได้นะหรือว่าจะเป็นแบบนี่โปรนะคะขนาด สิบมิลลิลิตร ก็ซื้อ สิบมิลลิลิตร หนึ่งขวดนะคะก็จะแถมฟรี tester ขนาดทดลอง สองมิลลิลิตร ไปหนึ่งขวดสามารถเลือกกลิ่นได้เหมือนกันนะคะก็สำหรับกลิ่นที่มีนะคะน้ำหอมก็จะมีเป็นกลิ่นปีโป้สตรอเบอรี่นะคะอันนี้จะเป็นกลิ่นแบบปีโป้เลยเป็นกลิ่นใหม่นะแล้วก็จะมีเป็นกลิ่นช็อกโกแลตนะคะอันนี้เป็นกลิ่นหวานๆละมุนละมุนนะกลิ่นหอมมากอันนี้เราแนะนำเลยนะคะแล้วก็จะเป็นกลิ่นที่เหมือนแบบเป็นแป้งเด็กนะคะกลับไปอนุบาลอีกครั้งก็จะมีเป็นแป้งแคร์ จอร์นสันนะคะนี่แล้วก็เป็นเบบี้ไมล์ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกลิ่นที่แบบ best seller ของทางร้านเลยนะคะ ก็คือเป็นกลิ่นพีชนั่นเองกลิ่นนี้ขายดีมากๆนะคะ กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่เราใช้ฉีดไปโรงเรียนทุกๆวันเลย นี่นะคะ ก็สำหรับ ห้ามิลลิลิตร แล้วก็ สิบมิลลิลิตร เนี่ยจะเป็นแบบหัวสเปรย์แบบนี้นะคะ ฉีดๆได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นแบบ tester เนี่ยเขาจะเป็นก้านนะคะ ดึงจุกออกมานะ ไม่ใช่หัวสเปรย์นะคะ อันนี้ใช้แบบป้ายแล้วก็แบบแต้มไปตามตัวนะคะ ก็ประมาณนี้นะน้ำหอมแล้วก็ตอนนี้ร้านของเรานะคะมี ไอ จี น้ำหอมแล้วนะ อันนี้คือเพิ่งเปิดเลยนะคะ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ ก็จะลงอัปเดตสินค้าอะไรในนี้นะ นี่อันนี้ก็ไปอ่านกันได้นะคะ ที่เราลงใน ไอ จี หลักของร้านนะคะ นี่ ก็ตามนี้นะสำหรับน้ำหอมนะคะ มาลองซื้อกันได้นะ ซื้อเป็นขนาด tester ก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นมีตลอดนะคะ ลืมให้ดูชื่อร้านแบบชัดๆนะคะ ชื่อ Santa Sweet underscore Perfume นะคะ นี่คือชื่อร้านนะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ
ต่อไป
ไปนะคะ อันนี้จะเป็น เป็นมาสคอตนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ซากุระเป็นมาสคอตนะ จะเป็นแบบแมวนอนนะคะ ราคาชิ้นละ เก้าสิบ บาทเท่ากันเลย ก็จะมีเป็นสีนี้เลย เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแมวสีเทา สีขาว แล้วก็แบบหูดำนะคะ ก็คือเขาน่ารักมากเลยนะ ขนาดจะประมาณนี้เป็นแมวนอนนะคะ นุ่ม slow แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ อันนี้ เก้าสิบ บาทเท่านั้น น่ารักมากเลยนะคะ
ต่อไป
อันนี้จะเป็นโดนัทของคาเฟ่ซากุระ อันนี้เป็นของไม่แท้นะคะ ก็โดนัทก็จะมีแบบตามนี้เลย จะมีเป็นแบบสีขาว หูดำ สีเหลืองนะคะ แล้วก็อ้อมีเป็นแบบสีเทาด้วย นี่นะคะ นุ่ม slow มีกลิ่นหอมนะ นี่ นี่เป็นแบบสีเทานะคะ ราคาชิ้นละ เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ สำหรับโดนัทนะคะ นี่ขนาดประมาณนี้เลยจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์แมวนะคะ
ไปนะคะนี้
ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทเท่านั้นนะ นี่ ส่วนนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจจะเป็นแบบซิปล็อกนะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ นี่ซิปล็อกแบบนี้ นี่นะคะ นี่เขามีแบบ texture เป็น layer นะคะ ก็จะมีเป็น layer แบบเป็นเนื้อ เป็นเนื้อ เป็นซอสนะคะ เป็นผัก แล้วก็เป็นมะเขือเทศ นี่ เป็นแมวนะคะ ชิ้นใหญ่มาก ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ไปนี้จะเป็นแฮมสเตอร์ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจแบบนี้ให้นะ เป็นแพ็กเกจสีชมพู อันนี้จะเป็นตัวสกุชี่นะคะ ขนาดประมาณนี้เลย ตัวกลมๆอ้วนๆนะ สี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่ น่ารักมากเลย ขนาดประมาณนี้
ไปนี้จะเป็นปังปอนหน้าตลกนะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท อันนี้ก็มีหลายหน้าเลย ชิ้นหนานะคะ นุ่ม slow นี่ อันนี้ สามสิบห้า บาทเท่านั้น มีหลายหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะคะหน้าก็จะเป็นนางเงือกนะคะ
ไปไปให้
ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาท มีหลายสีเลยนะ ก็จะเป็นสีเขียว สีชมพู สีฟ้า สีส้ม สีม่วงนะคะ เขาจะเป็นแบบเนื้อเงานะ เนื้อเงา นุ่ม slow เนื้องานดีด้วย สี่สิบบาทค่ะนี้จะเป็นปังปอนคาบินะคะ
ต่อไป
ราคาชิ้นละ สามสิบห้า บาท นี่เลย นุ่ม slow นะคะ
ชิ้นเขาหนามากนะนี่ สามสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ
ไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น head bun นะคะ head bun น้องหมา อันนี้ก็ราคาชิ้นละสิบบาท มีหลายสีเลย ก็คร่าวๆนะคะ จะมีเป็นสีส้ม สีเหลือง สีฟ้า สีชมพูนะ
ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ราคาชิ้นละสิบสองบาทนะคะ มีหน้าด้วยนะ ก็มีหลายหน้าเลย เดี๋ยวเราจะคละๆไปให้นะคะ นุ่ม slow ราคาชิ้นละสิบสองบาทนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นแอปเปิลด้วย เป็นแอปเปิลแดงนะคะ ไซส์เล็กมินิน่ารักน่ารัก มีพวงกุญแจให้นะ ไปห้อยกระเป๋าก็ได้นะคะ ราคาชิ้นละสิบบาทเท่ากันเลย
ไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นส้มมินิราคาชิ้นละสิบบาทนะ น่ารักมากเลยนะคะ ดูขนาดประมาณนี้เอง นี่นุ่ม slow นะ ราคาชิ้นละสิบบาทเท่านั้นนะคะ